สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะสอนแต่งตัวเป็นแบบนี้เลยนะ เราไปสอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บไว้ก่อนนะ เราจะตั้งแค่เป็นหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเป็นตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สีผิวนี้นะ เอ้ยไม่สิคะ เราเมื่อกี้เราใช้สีผิวนี้เนาะ แล้วเรานะคะก็ต้องใช้อันนี้ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นสีดำนะคะ และเราก็จะเจอกับอันนี้นะคะ กดไปเลยนะคะ แล้วเรานะคะ แล้วก็กดไปที่ชุดทหารนะคะ แล้วเราถ้าอันนี้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่เราจะไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ และเรานะคะก็จะไปใส่กางเกงคืออันแรกเลยนะคะ อันนี้ค่ะ และเรานะคะก็จะเปลี่ยนหน้าตาค่ะ เปลี่ยนหน้าตาคือเป็นหน้าตานี้นะคะ มันก็จะดูออกแบบนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ